คำทำนายของปีนักษัตริย์อื่นๆ เพื่อนๆสามารถรับชมได้โดยการกดลูกศรด้านขวามือของคำอธิบายใต้คลิปนี้ และเลือกคลิกลิงก์ปีนักษัตริย์ที่เพื่อนๆต้องการรับชมได้เลย ซึ่งทีมงานได้แนบลิงก์ไว้ให้ครบทั้ง 12 นักษัตริย์เลยค่ะ คำทำนายตามตำราโหราศาสตร์จีนของคนเกิดปีจอ ประจำเดือน 8 จีน ปีขาล ตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เดือนนี้เกณฑ์ชะตาของคนที่เกิดปีจอเริ่มนิ่งมากขึ้น แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการงานและครอบครัวที่ไม่อาจคาดเดาได้ ดังนั้นคุณจึงต้องหาทางระวัง ป้องกัน และเตรียมการรับมือให้ดี สิ่งสำคัญในเดือนนี้ คือคุณควรระวังการตอบโต้ทางวาจากับผู้อื่น อย่าพูดแล้วค่อยคิด เพราะคำพูดเรียกคืนไม่ได้ โอกาสเสียหายจะตามมา ส่วนการร่วมงานและลงทุนต่างๆในเดือนนี้ พอมีช่องทางใหม่ๆ ที่ให้ผลงอกเงย แต่ก็ควรระวังเพื่อนฝูงของคุณบางคนจะก่อความเดือดร้อนมาให้ ชะตาด้านการเงินเดือนนี้ดี เงินทองไหลมาเทมา ทั้งรายรับทางตรง รายได้เสริม และลาภลอยจากการเสี่ยงโชค ส่วนด้านการงาน การค้า คุณจะพบผู้ช่วยเหลือให้หลายสิ่งลุล่วง ดังนั้นควรเพิ่มความขยัน อุตสาหะให้มาก แม้ช่วงนี้จะยังไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานอันยิ่งใหญ่ แต่ทำไป เก็บสะสมไป หากทำมาก ทั้งผลงานและทรัพย์สิน ก็เป็นผลรวมที่กลับมาหาคุณไม่ใช่น้อยเช่นกัน ด้านครอบครัวควรระวังความปลอดภัยและการทะเลาะเบาะแว้งของคนในบ้าน สิ่งใดที่พอผ่อนปรนยืดหยุ่นกันได้ ก็ขอให้คุณทำ เพราะยามที่เกิดเรื่องแล้วจะไม่สามารถยุติได้ง่ายๆ ความรักเดือนนี้พบการขัดใจเกิดปากเสียงได้ง่าย คุณควรระวังเวลาที่มีเรื่องไม่เข้าใจกัน แล้วหนีออกไปนอกบ้าน อาจทำให้ต่างฝ่ายต่างประชดประชัน เรื่องจะไปกันใหญ่ จึงขอให้คุณใจเย็น และพยายามหาทางยุติเหตุให้จบภายในบ้านจะดีกว่าค่ะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่ 2 วันที่ 6 วันที่ 10 วันที่ 14 วันที่ 18 วันที่ 22 วันที่ 26 และวันที่ 30 กันยายน วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่ 11 และวันที่ 23 กันยายน วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่ 12 และวันที่ 24 กันยายน วันให้ร้ายได้แก่ วันที่ 3 วันที่ 5 วันที่ 15 วันที่ 17 วันที่ 27 และวันที่ 29 กันยายน